โอ้ยเหนื่อย
ยกเก้าอี้มาอีกสัก หกตัวสิ
ก่อนยกก่อน โอ้โห โอ้พี่ชัก
โชคดีแล้วกันนะ
เป็นไงสนุกไหมครับโขน
สนุกค่ะ
ดูหน้าแยกเขี้ยวตลอดเลย เออ
สนุกน้ำตาไหล
อืม
อ๋อใช่ค่ะ
หน้าตาแต่ละคนไหวไหม
อดทน
เห็นย่อซะเกือบก้นติดจะติดพื้น
คุณครูดูแล้วขำไหมคะ
โอ้โห คนนี้ก็แน่นอนจริงๆ
ครูดูแล้วขำปะคะปฏิกิริยาแต่ละคนนั้นน้ำเป็นนะ
อ่ะมาข้างนี้สามตัวครับผม นั่นนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีอะไรครับก็เอาของรางวัลมาให้แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดทำดีก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะอยากให้รักษาความกระตือรือร้นกฎระเบียบความตั้งใจความขยัน แบบเนี้ย เสมอต้นเสมอปลายไปจนจบฤดูกาลเลยครูเชื่อว่าพวกเราคงจะได้ตดเหรอ โหยหวนเล็กน้อยตอนแรกงงไอ้เสียงใคร
ไม่น้อย
เออนึกว่า นึกว่าจะมีคลอดลูกในรายการ ร้องซะโอ้โหหมอตำแยตกใจ อ่ะวันนี้นะครับในช่วงนี้เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนวิชาตลกครับผม รวมไปถึงในหลังจากช่วงแรกที่เราจะได้มา เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานของการแสดงตลกการแบ่งหน้าที่กันในทีมอะไรต่างๆแล้วในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเราก็จะทำการแยกกลุ่มนะครับออกไปซ้อมตามที่ครูเขาจะกำกับมุกให้กับเรานะครับจะดูว่าเออถ้าเขาบอกไปแล้วเราเล่นมาจะเป็นยังไงบ้างจังหวะมันโอเคหรือยังมันต้องแก้ไขปรับปรุงอะไรไหมเพิ่มเติมอะไรหรือตัดทอนอะไรออกไป ครับอย่างที่รุ่นหนึ่งเขาทำไว้ก็โอเคค่อนข้างดีไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเล่นขำหรือจะเล่นไม่ดีจะเล่นฝืดจะเล่นไม่ขำเพราะยังไงครูก็ต้องช่วยดูช่วยแก้ไขช่วยทำให้เราดูดีที่สุดแล้วก็เรื่องของเวลามันจะทำให้เราเนี่ยเล่นอย่างกระชับแล้วมันจะผ่านไปแบบปึ้งปึ้งปึ้งรวดเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งก็คือว่าพอหลังจากวันนี้ไปแล้วอาจจะต้องนัดกันไปทวนมุกไปซ้อมมุกในแต่ละกลุ่มให้แม่นที่สุด ให้เป๊ะที่สุดแล้วขึ้นไปจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเออกลัวลืมกลัวผิดกลัวพลาดอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้ซ้อมให้มั่นใจจนเหมือนคนร้อน วิชาแล้วมันอยากปล่อยของและอยากเหยียบเวทีอยากขึ้นไปโชว์มากๆเพราะว่าพวกเราเป็นพวกชอบ ถูกต้องเลย และทุกครั้งที่เราโชว์เราจะโชว์ด้วยความ ถูกต้องในเรื่องเรามีความสุขแล้วคนดูก็จะมี โอ้ สุดยอด นี่พยายามมากระตุ้นเพราะแต่ละคนพอเรียนโขนไปเสร็จออกมายังไงนะพร้อมมากปึกมากใช่ไหมครับ ไหนลองเดินให้เพื่อนดูดิ เออ เอาละเดี๋ยวครูจะไปเชิญคุณครูเข้ามาเลยเอามาเรียงไว้เยอะแยะอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้มาแค่คนเดียวแน่นอน เด็กอาจจะตั้งเป็นแถวที่สองก็ได้นะลูกแล้วหรือหรือไม่ก็เลื่อนขึ้นมานั่งใกล้ๆได้เลยนะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะคุณครูตลกด้วย
นั่งเรียบร้อยครับทุกคนเรียบร้อยครับ
พูดใส่ อ่าพี่เทพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มากราบครูก่อน
ไม่เป็นไร ไปเอาอะไรฮะ
เดี๋ยวเอาน้ำมาให้
ครับ
นักเรียนครับ สวัสดีครับ
ครับและนี่ก็คือคณะคุณครูตลกนะครับที่จะมาให้ความรู้กับพวกเราแล้วก็มาสอนพวกเราในการที่จะขึ้นไปโชว์มอบความสุขและเสียงหัวเราะให้กับท่านผู้ชมได้นะครับก็จะมี พี่หนูเล็กนะครับพี่คิงคุณครูหลุยนะครับคุณครูโป้งเหน่งนะครับพี่ชมพู่ซึ่งจะเป็นพิธีกรในรายการของเราในวันอาทิตย์ที่จะถ่ายทอดสดด้วยนะครับณพวงนะครับนะครับนโยงนะครับพี่สุเทพครับ พี่นุ้ยครับแล้วก็พี่ตีนะครับก็คงได้เจอได้คุ้นเคยกันมาตั้งแต่เราเคยเจอกันตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปแล้ว
เดี๋ยวฝากบอกนิดนึงเพราะว่าพี่ชมพู่ก็เป็นพิธีกรคู่กับพี่ตั๊กด้วยแต่พี่ตั๊กวันนี้เขาไม่สบายนะเป็นเป็นไข้แต่เขาก็ฝากมาบอกน้องๆว่าคิดถึงกันทุกคนแล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจทำให้ให้ดีที่สุดนะเขาก็เป็นห่วงครับ
อ่ะคราวนี้ก่อนที่ครูจะเริ่มให้คุณครูได้สอนได้ให้ความรู้อยากให้เรายืน เรียงไปแนะนำตัวให้คุณครูได้รู้จักอีกครั้งหนึ่งเผื่อผู้ชมเพิ่งเปิดมาดูเฮ้ยยังจำชื่อเด็กไม่ได้อยากรู้ว่าใครเป็นอะไรชื่ออะไรบ้างนะครับเราเรียงไปตามซีเลยนะครับยืนสวัสดีคุณครูแล้วก็แนะนำตัวไป คนคนคนที่ยังไม่ใช่ซีก็นั่งก่อนได้ครับมันจะได้ไม่บังกันนะครับ
ไล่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 ซีไปเลยนะ
คนอื่นนั่งก่อนนะลูกใครเรียงซีไปก็ขึ้นมายืนทีละคนจะได้รู้จะได้เห็นชัดๆนะครับ
ใครซีอะไร
จำได้ไหมใครเป็นคนอื่นนั่งก่อน
นั่งก่อนแล้วก็เริ่มจากซีหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นรายงานคนที่หนึ่งนั่งลง
เอาแต่ตัวเอง
อ่าเรียงไปทีละคนนะครับ หนึ่งนั่งไหวไหมลูก
หนึ่งนั่งแล้วลุกยากบ้าง
โอ้
ถ้านั่งลุกยากนอนไปเลยลูกนอนไปเลย
มันยากกว่าเดิมอ่าเชิญครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนัทธีรวัฒน์ธนิตศิลวิทย์ครับ ซี หนึ่ง ถึงหน้าตาผมจะขี้แพ้แต่ถ้าเรื่องรักแท้น้องนัทจัดเต็ม
มาพร้อมสรรพคุณเลยนะ ยัง
ตกใจอะไร
สวัสดีค่ะชื่อตุ้มตามนะคะณัฐกรถาวรชาติค่ะ เป็นคน อ๋อ
หวังดี
ขอบคุณมากค่ะความหวังดีนะคะต้องบอกว่า เป็นหลานสาวย่าโมนะคะแล้วก็สวยตามน้ำหนักความน่ารักเต็มที่ขอบคุณค่ะ
ตามน้ำหนัก
เวลานั่งก็อ้าปากน้อยๆหน่อยนะ โอเคเข้าใจแล้วครับ
ยัง
ขอบคุณครับ
โอ้ยคนนี้ไม่ต้องไหว้กันเลยมั้งหน้าแก่กับพี่พวงอีก
พวกเราขอหน่อยเดี๋ยวพวกเราจะอายุสั้น
เขายังเด็กอายุยี่สิบสาม
โอ้ยทำไมหน้าล้ำอายุไปเยอะ
เออผมอยากรู้จริง
สวัสดีครับ
อ่า
ชื่อฉัด นายฉัดชัยแสงโชติครับ สีสามฉัดช้าชัดแต่ชัวร์พ่อจะไม่จ๋า
เอาแบบแบบเรียกธรรมดามันมันมันไม่สนิทไงต้องเรียกแบบให้สนิทเลย
ก็เพื่อนกันไง
เพื่อนเรียกเพื่อน
อ่านั่งไอ้ชัด เนี่ยผมอยากจะรู้มันเป็นของใครอีกใครใครใครเป็นคนเริ่มไอ้ช็อตชักนานเนี่ยใคร
ครับ
อ๋อเหรอ
ไม่รู้เห็นเวลาช็อตทุกคน
ช็อตเลยใช่ไหมเออช็อตอย่างนี้เลยใช่ไหม
ชักนานเสียเวลานะ
อ่ะเชิญ
มันครึ่งเดียวพอทำไม
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกน้ำนชชาวงสุขดีค่ะ ซี สี่ นะคะ ชอบเต้นจนข้อเคล็ด แต่ไม่เคยจะเข็ดเรื่องออกลีลา
ข้อเคล็ดข้อเคล็ด
เพิ่งเพิ่งเรียนโขนมากำลังปวดตัว
มันปวดทุกคนอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ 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 ชื่อตาลค่ะ ดวงใจสุขประเสริฐ ซี ห้า ค่ะ เป็นคนอีสานแต่ว่าไปเรียนอยู่ฟินแลนด์แล้วก็กลับมาโตที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
ฟินแลนด์ฟินแลนด์
ฟินแลนด์ฟินแลนด์ฟินแลนด์มาอยู่บุรีรัมย์
เรียนฟินแลนด์
ครับ
มาอยู่เมืองไทยในฟันแลบเลย
หนาวไงช่วงนี้ ฟันออกปาก
สวัสดีครับ บอสครับ ซี หก ครับ ปัญญาวุฒิมนพิชิต เป็นตลกโดยนิสัย เป็นคนไทยแต่กำเนิด แล้ววันนี้ผมขอเป็น The First ในหัวใจคุณครูทุกคนนะครับ
เออเข้าท่านะ
ตัวนี้คนนี้เดี๋ยวหาปากกาจดที่
แสดงแสดงว่า
เล่นอยู่ไม่ใช่เหรอ
ยังมีข้อมูลเยอะแบบนี้ใช้ได้ถือว่ามีการบ้าน
เห็นตลกหล่อไม่ได้เชียวอย่าเอ้ยต้องให้รักให้ทั่วถึงนี่
รักหมดทุกคน
รักหมดรักหมด
เฮ้ยคนที่รักตลกหล่อ
อ่า
อ่ะต่อไป
ต่อไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องกี้นะคะ ซี เจ็ด ค่ะณธิดาธนสารปัญญา ทำหน้าหวานเวอร์อาจดูเบลอๆแต่รักเธอแบบชัดเจนนะคะ
ครับผมยืนเลยยืนเลยลูกยืนเลย อ๋อเหรอ
เอาไป
โอ้ยทำไมเกิดมาเกิดมาเตี้ยจังเลย
อะไรนะยืนคุยกับเขาดิ
สวัสดีครับผมลูกตั้ม ซี แปด ครับธวัชชัยทองอินครับ ฝากไว้สักสองสามคำจากลูกตั้ม ซีแปด
เต้ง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 เต้
งลงไม่ได้ ฮะ
สวัสดีครับผมแบงค์นฤมิตมนพิชิตครับสี่เก้า
ของผมรักตัวเองนะครับ
นั่งระวังระวังคางจะไปเฉาะหน้าเพื่อน โอ้โหเป็นนักมวยไม่ได้พี่ตีนี่
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเป็นนักมวยผมเล่นฝั่งตรงข้าม
ทำไมไม่เล่นอ่ะ
คางเขายื่นรับหมัดเลย
สวัสดีค่ะชื่อเอค่ะวารุณีอยู่โพค่ะ ให้ถึงความสวยหนูจะจิ๊บจิ๊บแต่ถ้าให้คะแนนเต็มสิบต้องความน่ารักอ่ะ
เราก็นึกว่า นึกว่าเห็ดเห็ดเพาะมาอยู่ในบ้าน
ทำตาเหล่เลย
อย่าเมืองแต่เด้อ
เอา
ตีดอกสะเดาตอนเด็ก
ไหว้ทีเดียวก็พอแล้วจะศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเนี่ย
ครับสวัสดีครับเปาครับสี่สิบเอ็ดครับสมพรคชิงทรครับเด็กหนุ่มจากสุพรรณ ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
อืมแล้วไง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ตาย
เล่นยังไงเพื่อนหลับเนี่ยเฮ้ย
ทุกวัน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนตายครับ
สวัสดีครับ
นี่ใครใครเขาไปขัดตะเกียงแล้วเขาออกมาหรอ
ไม่ใช่ยัดในตะเกียงกัน
สวัสดีครับ
มันทะลึ่งกับมันทะลึ่ง
โอ้โหนี่ดึงขนาดนี้เสี่ยงตียังไม่เห็นเลยนะ
เขาเขาเต็ม
ไม่ไม่มีไซส์
ใส่ใส่แล้วครับแต่พอใส่แล้วมันอยู่แบบนี้ครับ
ดึงยังไงก็ไม่มี
สวัสดีครับหนึ่งครับ อมรเทพสมบูรณ์ครับสี่สิบสองครับ กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยว
เดี๋ยวไอ้เข้ามานี่คือหวังมากินอย่างเดียวเลยใช่ไหม แล้วก็มีที่นอนให้อบอุ่นอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
มาลดน้ำหนักด้วย
โอ้โห
สวัสดีครับสองครับสาธิตเปรมวิจิตรสี่สิบสามครับถึงรูปร่างจะไม่งามแต่ความพยายามนั้นเป็นที่หนึ่งครับ
ความพยายามเป็นที่หนึ่ง
ที่ที่โกเวียดนาม
หน้าเหมือนแองกี้เบิร์ดมาก
นกกดนกกด นั่งก่อนนี่นั่งก่อนนี่นั่งก่อน
เดี๋ยวยืน
แนะแนะนำตัวใหม่แนะนำตัวใหม่
ทำหน้าด้วยหน้าแบบนี้
สวัสดีครับ
ต่อเลย
เฮ้ยสวัสดีครับผมสองสาธิตประวิจิตรสี่สิบสามถึงรูปร่างจะไม่งามแต่ความพยายามนั้นเป็นที่หนึ่งครับ
ของเขา โอ้โห
สวัสดีครับ
ไอ้นี่ไม่ธรรมดาของเขาจะชอบชอบชอบ ไม่ใช่ เสียงของไม่ให้เพื่อน ไม่แต่นี่กัน
สวัสดีครับท็อปครับธนพลทิพย์เนตร สี่สิบสี่ครับหนุ่มหน้ามนคนหน้าอูมขอฝากตัวฝากใจไว้กับคุณครูทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
แล้วทำไมทำนิ้วเอาเป็นเด็กไปตรงซอกรักแร้
พูดผิดครับจะบอกว่าขอฝากตัวไว้ซอกจักรแล้คุณครูด้วยครับผม
อ๋อ เวลาก็สงสัยเมื่อกี้
ไม่เป็นไร
อ่า
สวัสดีครับผมอุ้ยรัชสิทธิ์เกตแก้วครับปีสิบห้าครับหนวดเต็มหน้าแต่ confirm ว่ามินิเป็นค่ะ ไม่ได้เป็นจริงๆอยากรู้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
สาธุใครเป็นกระเทยนะขอให้ตกรอบแรกเลย
ไม่ได้เป็น